กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนสมองสบอนพอๆกันอีกแล้วก็ซ่องน้องอัมพี่น้อง มันนี้ยายป่วงฮอดเถียงนาพี่น้องเอ้ย <laughs> สงสัยเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะแข็งแห้งแล้ว
มีเหี่ยมีแห้งสบายดีพี่น้อง
เลย สบายดี
สภาพ อาการเป็นกันดีขึ้นมาแหละเดี๋ยวนี้มา
อืม
ลิ้นน้ำอันลูกน้ำหลานอยู่เที่ยงนาพี่
<laughs> มาดินน้ำร้านแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่ะ มาอืม
ภูมิใจ คือเห็นลูกเห็นหลานแล้วก็มาลิ้นน้ำอยู่พี่
อืม
ฝากส่งนางอำมาลานี่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ให้ยอดวิวขึ้นสูงๆให้ได้ผ่านไวๆ
เป็นมาลินอันนั้นก็ท่านแม่พี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางอำให้นี่
สบายดีป้าลุง
เป็นอะไรใครอะไร
ใครกินข้าวกินน้ำ
อืม ใครแล้วเนาะจนยางได้หอดเทียงหน้าเลย
เท่าเท่า เท่าแต่ยังพันพี่แล้วเพื่อสิ เลือดลมสิแลนสะดวก
อืมแม่น เพราะว่า ว่าสิขึ้นไปกินข้าวเฮาก็แล้วเฮากันย่างไปฮอดอันวิทย์คะนองยังบ่ทันได้วิทย์ซ้ำคะนองก็ได้ ไปเพราะว่าเห็นเพิ่นเอิ้นมาใส่เลยบ่จ้างลกอันหญ้าบ่น้อว่าซั่น <laughs> เออว่าหันแล้วลงมาฮอดหน้าแล้วอะ
อยากลุกเนี่ยอารับจ้าง
<laughs> หันมาแล้วจากลกหญ้ารับจ้างแล้ว กินข้าวกันยังเช้านี่น่ะ
กินข้าวจี
อืมเพิ่นกินข้าวจี่ซื้อตลาดน้อยบ่
ชื่อตลาดน้อย
อืม
เป็นเมาตลาดน้อยเด้
อืม
ห้าสิบพันคุณโว้ย
อืม
สิซื้อมือเดียวเถอะบ่เด้
อืม
ตอนเพลนขึ้นไปกินตำเด้อ
เออ
เอาว่าให้บำรุงเพิ่นเมาแล้ววะ
มันสิตำข้าวปุ้น
เพิ่นซื้อคู่มื้อได้พี่น้องเอ้ยซื้อน้ำอันบ่าวตะน่ะมีแต่บ่เห็นซื้อแต่มื้ออัน
บ่อยู่
ไปโรงหมอหั่นแหละ ก็หั่นน่ะเพิ่นซื้อคู่มื้อ
อืม
เพิ่นอุดหนุนใส่บ่าวตาเอ้ยบ่ไลน่ะ ท้องฟ้าอากาศมันนี่ก็ฝนพลอยเนาะ
อืม
สิแห้งก็บ่แห้ง แห้งๆใครแน่ พอได้น้ำดำนาน่ะ
เพิ่นอุดหนุนใส่บ่อตาบ่อตาก็ยังเลี้ยงลูกน้อยกินนมกล่อง
อืมแม่น
พอได้เงิน ใช้จ่ายในครอบครัว
อืม ทั้งซื้อนมให้ลูกเนาะ
อืมฝนตกก็บ่ได้อยู่
อืมแม่น
พ่อแม่หาก็ขอเงินพ่อแม่
อืม ช่วยกันกับเจ้าก็เนาะ
อืม
ไปใส่อุบไลเดี๋ยวนี้น่ะ
เมื่อบ้านใหญ่
ยังบ่ทันได้มาอืม อุบไลเมื่อบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ยเขาเมื่อได้บ้าน
อืม
เมื่อธุระเพิ่นน่ะ ว่าสิ ผลิตยำเพิ่นน่ะองุ่นหากะนอนนี่พี่น้องเอ้ย อืม
ลูกก็เอาใจยากเนาะ
แม่น <laughs> นอนก็นอนฟังเพลง ปิดอันเพลงก็บ่ได้ สละหาย กะที่นอนน่ะต้องได้กล่อมใส่เพลงก่อน แล้วมักม่วน เกี่ยวคักจะได้มือนางก็ได้
มันเริ่มเลยแล้วมืออื่นมือหื้อนี่แหล้วมันสิแห้งค่ะพ้นเป็นแบบ
อ่า
อืม
นี้เลย
แต่วันที่นี่ไปจังเนาะ
แม่น
อืม มันมีมันสิมีอยู่ช่วงแห้ง
อืม บ่ได้เมื่อยบ่เซาเลยบ่
อืม
อืม
เมื่อถอหัวเข่าหัวขากะอ่อนเพลียแล้วเนาะ
อืมลอยเนาะ
อืม
โอ้เฮาเป็นแฮง
มันบ้าน สมบูรณ์เลย
อืม
มันลงทางแห้ง
เป็น
อืม
เป็นอย่างแบบเป็นแบบมันหนัก
อืมเป็นให้มันหนัก
บ่ได้บ่ได้เป็นมาเท่าไรปีแล้ว
อืมนั่นนั่น
อืม ผัดมาเป็นเนาะโย
หลายปีแล้วของบ่ได้เป็นนั่น เป็นสี่ห้าปีแล้วบ่
อืม เป็นก็บ่หนักปานนี้นะ
เออเป็นละเล็กละน้อย
อืม นี่หนักอีหลีจนว่าหามขึ้นรถ มาก็จนลืม <laughs> ถ้าเกี่ยวว่างก็หือโยว่าขนาดของแซ่บเพิ่นของมักเพิ่นเพิ่นยังบ่ กินเลยว่ะ
เออมันก็ได้มันบอก
อืมคักแน่แล้วว่ะ
เขาบ่อยากมาบ่เกี่ยวเลย
อืม
ห้ามบ่ฆ่าตายกันยัง
แม่น ก็หามือแพทย์มือหมอแหละ
อืม
ให้ก็เศร้าแหละเสือในแพทย์ในหมอแหละเนาะ
อืม
มาฮอดเพิ่นนะคะ ไปก็นอนสองคืนแล้วก็ อย่ามาบ้านพักผ่อนอยู่บ้าน พักผ่อนอยู่บ้านมาตื่นเช้ามาเพิ่นย่างลงมาฮอดลานเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มันมีด้ามดำหน้ามันก็พอเห็นยับเลยเนาะ
เออเขียวเลยเนาะบ่เหี่ยว
อืม พอเอาเงินพี่น้องเอ้ย
นกว่าดำใส่แดง
มานี่
หยุกเบิดดำใส่
อ่า
เพิ่น
แดง
มีเถียงให้เถียงหน้าคือเก่า
ไป
อยู่เถียงนาส้มฝนอันตก
มันนี่ก็ได้ มาจอบฝนมาจอบฝน
แม่น
จอบดำหน้าอยู่
<laughs>
สักบาทใดฝนที่ตกแห้งมาพอได้ดำหน้าดำให้มันแล้ว มาเฝ้าอยู่
คนขี้ไทยยังขาวอยู่บ่
มาเฝ้าฝนอยู่คันว่าฝนแห้งมาได้แล้วมัน
คุณพระได้ป่ะนะเขา
เออบ่ป้าจ้ะ
ดำมันนั่นแหละ
อืม
อันนี้ฝนก็พอแต่ เล่นเฉย
หญ้าจะแม่นมัน
แม่น
ๆเล่นก็เล่นกัน
หัวใส่
อืม
คอยยิ้ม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  บ่แห้ง
แม่น
อืม
อืม
ฝนปล่อย
อืมบนคอย คันแห้งนี่เนาะโอ้ยโลกะเลยเกียมไว้โลด
อืม
โลกะดำนา
แล้วแล้วอย่ามาเฝ้า มาเฝ้าตะกร้ามาเฝ้าหน้าอยู่
โลกาถานะพ้นติ
<laughs>
บ่โลกาถาพ้น
อันนี้โลกก้าฝนพยันบ่มีบ่ดำ น้ำหนองก็บกบ่แล้ว
ก้อนขี้ไทยกับแข้งกระดูกกระดี่บ่
อืม
เขาก็เผาอยู่
เป็นผู้เป็น
ข้าวมันก็อยากงามอยู่มันก็อยากเขียวอยู่ได้
อืมสุดแต่อยากเขียวอยากงาม แต่ว่ามันบ่มีน้ำนะ
อืม
ตกมาสำนี้บัดพอดีอันกะอันนั้นได้หญ้าเนาะแม่นหญ้า
ยาขึ้น ยา
หญ้าขึ้น
ยาหน้าแมวเฮืองนะก็ป้า
หลายบ่
โอ้ อืม
อืม
ลุงกุกม่วงลงมาน่ะสามปีแล้วแนวหยาน่ะ
อืม
มันจะเป็นพิการนี่นะนะเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราจะบ่ไหว
เออแม่น
โลกยาก
อืม
เอาไปมาโลกยากว่าเขาสิดำหน้าไป
อืม
อืม อย่ามัน
ก็ดำนาเนาะ คือแบบนี้เลยนี่เนาะ
เฮ็ดไปนี่แหละ
อืม
เฮาแต่งบ่เป็น
แม่น
คันบ่เฮ็ดผัดหมู่ผัดพาเฮ็ด
อืม
ผัดหมู่เฮานั่งอยู่ผัดหมู่แล้วผัดเฮาผัดเฮ็ดมันก็
อืมแม่น
บ่คือ
แม่น
อ้ายหมู่แหละ
ไอ้หมูเนาะ ยามหมูเฮ็ดเฮาก็
หมู่ผัดจะว่าโอ้ยน่ะแล้วหมู่พาเฮ็ดก็บ่เฮ็ด
แม่น อืม
นั่งนอนอืม
ดูดดำเนาะ ดำบัดเบิดน้ำ
อันนี้เฮาดำมาสำนี้กับบัดหมู่เฮ็ดอีกเฮาก็ได้เพิ่มไปก็แล้วไปนำ
อืมแม่นแม่น
หมู่ยาเฮาก็ได้ยา
เดี๋ยวในคันบ่เครื่องก็ไปหลายมื้อแล้วนี่เนาะ
อืม
โอ้ยบ่คือมันก็อยากแล้วเลยแหละ
อยากแล้วแล้วแม่น
อยากแล้วแล้วนี่
อืม
ปกติแล้วก่อนอัน อันนั้นแล้วก่อนเข้าพรรษา
อืม
ตั้งแต่มื้อไหนวันพุธแล้วบ่มี
อืม
อ่ะ พุธทิศเลย
อืม
ตั้งแต่วันศุกร์วันพฤหัส
อืม
โจ
ก็ปานนี้แล้ว
อืม
เบิดแล้ว
พังเบิ่งมืออื่นมือฮื้อปานนี้แหละ
อืม ว่าพายุเข้าเวียดนามบัดบ่ฮอดเฮาบัดอยู่ท่าแขกบ้านบ่อยร้อยน่ะป้ามฝนน่ะ
เดือนออกใหม่ อืม
แห้งขนาดเบิดมื้อวานนี่ตกก็ได้
อืมมันคือ
อืม
ว้าวเนาะ
แต่มันบ่ฮอดเฮาน่ะ
อยู่สวรรค์ก็แห้ง
อืมแห้งบางบ่อนเนาะ
อืม
มันลงมาสิ
แต่ว่าแถวเฮาก็คือว่าครึ้มอยู่หากบ่ตก
หมู่เมฆไปบ่ทั่วโลก
อืมแม่น มันมาบ่ถึกสายมัน
ก็ยังใครอยู่ยังกะก็ยังบ่บ่ทันได้ตายคัก
อืมแม่น
อืม นอนหลับบ่คืนนี้
ครับ
อืม
กินได้ไหมหมกเขียบมากินดู
อืมกินได้ไหม
หวานได้
ของฝากของต้อนก็อืมเอื้อยซื้อให้ว่านนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวบ่ไล่ซื้อให้
มาฝากลูกสาว
อืมแล้วผักองุ่น องุ่นก็นอนกอดเมื่อกี้นี่เอาออกก็ให้จนหลับจะได้เอาออกนะก็ได้ คันของเพิ่นน่ะอยู่นำเพิ่นตลอด ไปเลาะซื้อผ้าห่มให้ว่านนี่นะ มาน่ะบ่เอาเลย
อืม บ่มัก
สีเออสีมัน สดมันน่ะคืออยู่
อืม
แต่กลางทั้งกลางทั้งอันนั้นมันน่ะบ่คือน่ะมันคือน้อยหนึ่งเนาะสีน่ะ ผมก็เลาะเบิดตลาดน่ะบ่มีพื้นใดก็บ่มี
จับมามากระดมเบิ่ง
อืม
อืม
มันกินมันบ่หรือจังใดแหละ
เบิ่งมาชม มันดมเบิ่งแล้วมันก็สุกนี้โลด
อืม
อืม
นอนรับมันงมหามันก็ยังบ่เอา
อืม
ตรงแนวบ่มักคือกันกับ
ตัว ตัวนี้มันสินิ่มกว่า
แม่น
คือกันกับเสือกับแพรคันเฮาบ่มักเฮาบ่อยากนุ่ง
อืม เออ เอาไปซักซักแล้วก็ให้นะอีแม่ว่ามื้อนั้นน่ะ มันเป็นหยังจังให้อยากหยังเอาหาหยังให้ก็บ่กิน มาแล้วย่างไปพุ่น ย่างไปขนองพู้น
อืม
ไปเลยไปยืนอยู่นะหั่นน่ะอยากได้อิหยังว่าซั่น มาแล้วบัดชี้ใส่อัน ผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มเปียก
โอ้มันไปตาก ก็เปลี่ยนแล้วของอีนุ่นก็บ่เอา
ฮุบผ้าห่มเปียกน่ะมากอดให้ได้ซะ
อืม อืม
ซื้อมาให้มาเปลี่ยนให้เพิ่นบ่เอาอีกเลย
ในดองเราอะแทกครึ่งเราอะ
อืม ให้ครึ่งมันก็สิบ่เอาอีกแล้ว
อืม
จักหน่อยเพิ่นสิผิดอีกแล้ว ให้ครึ่งก็ได้
เฮงบ่มีบ่ชื่อ
แต่ขนาดมีครึ่งหนึ่งนะ สีเดียวกันนี่มันยังบ่เอานะ เห็นไหมนะ พื้นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนี่
แห้งบ่มีบ่อนชื่อ
บ่มีบ่อนซื้อ แม่ค้าเขาก็จนว่าห้วยคันเจ้าสิไปเลือกเอานี่นี่บ่มีแล้วว่าซั่น
อืม
เขาสั่งมาก็ยังเป็นทิศพุ่นว่ะเขาไปเลือกเอาเดี๋ยวนี้เนี่ยบ่ได้ว่าเขาเจ้าสิไปหาเลือกเอานี่เบิดตลาดก็บ่มีว่ะ
อืม
เฮาแล้วว่าเออคันบ่มีก็บ่เอาว่าอยากได้สีนั้นว่ะ
อืม
บ่มีว่าซั่นเจ้าเลือกเลาะเบิดตลาดก็บ่มีอืมซั่นแหละเอาสีนี้นี่ว่ะ
บ่ ต้นน่ะมันมีแต่สดมัน
อืมแม่นแม่น
มันบ่มีสีอันมะเขือสุกนี่
แม่น เพิ่นว่ามา <laughs> อันนี้น่ะมักอันนี้อีหลอ
เห็นมาแต่น้อย
มันผัดมีมันมีสีดอกเรา
อืม เออแม่น
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ย ยายก็กินหมากไม้ นะ เป็นไรแซ่บอยู่บ่ กินมะเขียบอืมมะเขียบธรรมชาติบ่แม่นมะเขียบโบมเขียบหยังดอกพี่น้องเอ้ย
หวาน
บ่ได้แม่นที่โบมหินโบมหยังดอก เขียบธรรมชาติในต้นเฮานี่แหละปิดออกมาจากต้น มาเพิ่นกินเพิ่นชิม บ่ลายห่างเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิ อำลาพระจากกันไปแล้วนี่ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องอัมเด้อพี่น้องเด้อ
หากกดไลค์กดแชร์ให้อันช่องอันนางอำในเด้อให้ยอดวิวเราขึ้นสูงๆให้ได้ผ่านได้ไวได้พี่น้องเอ้ย
จ้าขอบคุณค่ะ จ้า คลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีอยู่ดีไม่แห้งจ้า